เป็นไงรุจลูกสองคน
สบาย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 
อย่างลูกสองคนอย่างเงี้ยสองคนนี้เริ่มดูแลฟันหรือยัง
เอาเริ่มแล้วธรรมดาเขาเป็นลูกหมอฟันเราก็ต้องดูแลตั้งแต่เกิด
จริงไหมเนี่ย
จริง
เออยังไงบ้างยังไงบ้างแนะนำหน่อย
นั่งได้ไหมนั่งได้ไหมถ้าอย่างตอนเด็กฟันยังไม่ขึ้นผ้าเช็ดเหงือกคืออย่างผมก็เอาก๊อซ sterile มาจากคลินิกถ้าอย่างเป็นคนทั่วไปก็เป็นผ้าสะอาดก็ได้นะครับผ้าสะอาดชุบน้ำเช็ดเหงือกเช็ดลิ้นพอเริ่มมีฟันขึ้นก็ใช้แปรงสีฟันเอาจริงผมว่าฟันหน้าผมยังเช็ดอยู่นะผมยังไม่ได้ใช้แปรงหรอกพอเริ่มมีฟันกรามขึ้นก็เริ่มมาใช้แปรงยาสีฟันก็แตะแตะแปรงแปรงแปรงแล้วก็เช็ดออกเพราะว่าเด็กเด็กยังบ้วนไม่ได้ประมาณนี้
แล้วโดยปกติแล้วเด็กทั่วไปอย่างเงี้ยเขาเริ่มแบบเข้ามาให้หมอฟันดูแลในกี่ขวบ
ถามว่า จริงๆก็ไปได้เลยนะตั้งแต่เด็กๆประเด็นสำคัญก็คือว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยอาจจะไม่ได้มีงานอะไรมากมายจุดประสงค์หลักที่ผมจะบอกคนไข้นะคือการสร้างความคุ้นเคยให้เด็กเขามีความคุ้นเคยกับการไปเจอหมอฟันอ๋อคิดว่าเอ้ยหมอฟันนี่เป็นเรื่องปกตินะไปหาหมอหาอะไรเป็นเรื่องปกติทุก3เดือนทุก6เดือนไปเคลือบฟลูออไรด์ทำงานง่ายๆให้เขารู้ว่ามาหาหมอฟันมันไม่มีอะไรสร้างความคุ้นเคยให้น้องไม่กลัวหมอฟันนะครับส่วนเรื่องการรักษาผมว่ายังไม่มีอะไรหรอกที่โคลอนพีก็มีหมอเด็กเข้ามานัดปรึกษาได้มี playroom ด้วยแต่ playroom เล็กกว่านี้นะเด็กๆมาหาที่โคลอนพีได้นะครับมีหมอเด็กก็เช็คคิวกันได้061 58 64 64